กำลังเข้าไปในวงการแข่ง กำลังตอนนี้ได้ได้ถ้วยแล้วพี่
อืม
แล้ว
ไอ้ตั้งไอ้ค่ะ
อ่ะ ได้ถ้วยแล้ว
อ่าได้ถ้วยแล้ว
แก๊งนั้นเขาไปแข่งก่อน
เดี๋ยวจะเสนอแล้วให้ลองคุยกัน
เฮ้ยขนาดนี้เลยอะ
ค่ะ
เอ้ยอยากรู้วิธีการถอยหลัง
อ่าแล้วรีโมทใช้ไงอ่ะมาสอนเขาหน่อยรีโมทอยู่ไหนอ่ะ
ปิดเปิดแค่นั้นเอง
อื
Minimum,
ม
อ่ารีโมท
ใส่นี่ไว้
อืม
mi- minimum,
อ่านี่นี่นี่
pit,
พิษ
mais pit, hein?
off on
อ่า off on
Oh, yes. On a D, D,
แค่นั้น
แต่
one, two, three,
แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่า
cha cha, cha cha.
ช้าช้า
อืม
ถ้าเกิดมันหล่นน้ำหรืออะไรถ้าเกิดมันล็อกอยู่นี่โปรแกรมไม่ได้
D'accord. Démarre.
นี่เรือจะวิ่งไม่ได้เลย
Bip, bip, bip.
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้
Bip, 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 euh, pour aller moins vite, hein, c'est.
ถ้าจะ
อืม
บอกเขาว่า
ใช้ก็ไปหาซองกันน้ำใส่แล้วกัน
บอกบอกเขาว่าไม่จำเป็นต้องใช้แต่ว่าใช้เวลาเราออกไปนอก
ไม่ต้องใช้เลย
อืม
พื้นที่
พวกผมไม่ต้องใช้เลย
เขาอ่านเขาอ่านคู่มือหมดแล้ว เพราะคู่มือมันเป็นภาษา
อ๋อ อ๋
อ่า
ฝรั่งเศส เขาบอกมันปรับได้
ไม่แต่
อ
สามจังหวะ
แต่แต่บางทีบางที
อ๋อ
<laughs>
เผลอเลอไง
อ๋อโอเค
เผลอเลอปั๊บเนี่ยรีโมทลงตกน้ำปั๊บกดไม่ได้เรือวิ่งไม่ได้เลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แนะนำว่าเรือใครเอาของเราไปไม่ได้หรอกไม่ต้องใช้เลย
ไม่ใช้ อืม
ไม่ต้องใช้
จำ จำได้ไหมลูก เขาบอกว่ารีโมตไม่ต้องใช้ ไอ้ Télécommande c'est pas la peine
ห้ามใช้เลย
ไม่จำเป็นไม่
utiliser
เพราะเราอยู่
ต้องใช้
parce que c'est pas nécessaire.
กับน้ำเนี่ยโอกาสพลาดเยอะไง
D'accord, mais pour pas, pas quelqu'un voler, euh, c'est voilà, ouais.
ไม่
อืม
Oui,
อืม
ต้องใช้พวกผมมานี่ไม่เคย
mais peine
ใช้กันเลย
อื
ไม่ใช้
ม
เก็บไว้ในนี้มันกันน้ำอยู่แล้ว
คือไม่ต้องล็อกหรอกไม่ใช้
Hein.
ไอ้นี่มันกันน้ำ
ค่ะ
เออไม่ใช้ไม่ก็มันมีฝา
โอเค
พวกคู่มงคู่มือก็ใส่ไว้ในนี้
ตัวนี้ว่ะ
อะไรใส่ไว้ในนี้ได้มันกันน้ำมัน
ค่ะ
Faut, faut, faut pas faire tourner le moteur quand il n'y a pas l'eau, parce que sinon c'est
อืม
อ๋อมันมีมูมีโวลต์อยู่นี่นะว่ะ
quinze, quinze secondes, pas plus.
โอ้ขอบคุณครับ
มันมีดูโว ลต์
Benzine mode?
<chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้
เนี่ยสิบสองเนี่ยนี่มีกดโวลต์
Hein?
อ่า
How many hours?
นี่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 
Oui.
นี่ เนี่ย เนี่ย สิบสองจุดหกแบตเตอรี่
อื
Battery, ok,
อ่าแล้ว
ม
yeah, yeah.
ก็เนี่ย แล้วก็กดอีกทีเป็นชั่วโมง
Ok, soixante, soixante et onze heures.
เจ็ดสิบเอ็ดชั่ว โมง
อือฮึ
Ok, ok.
สมมติว่า
Hmm?
เรือเราไม่ต้องลงน้ำ
Oh, ben,
สมมติว่า
benzine mode nettoyé, hein?
อ่า
Hein?
อ่านี่
Ben,
นี่นะ
il y a juste un quart.
อื
D'accord.
เนี่ย
ม ๆ ๆ
เราเสียบปั๊บเนี่ยเราก็จะดูไฟมันแล้วกดปึ๊กหนึ่งปั๊บมันก็
Hmm.
อือฮึ
จะขึ้น น้ำมันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ตอนนี้น้ำมันอยู่แค่นี้
Hmm. Benzine.
อ่าชั่วโมงเท่า นี้
C'est quoi Qua-
Hop.
อ่า
quatre-vingt-quinze ou quatre-vingt-un?
เก้าห้า
soixante et onze.
ก็
เก้าห้า
แก๊สเก้าห้าหรือไม่ก็เบนซินเก้าห้าใช้แก๊สเก้าห้าก็ได้
Non, c'est quatre-vingt-quinze.
อืม
quatre-vingt-quinze, faut pas se tromper, hein.
แล้วจะดูชั่วโมงก็กดนี่
quatre-vingt-quinze.
Hmm.
เนี่ยดูโวลต์ก็กด
Ok,
นี่
batterie, batterie, ok.
โอ้ ขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ได้บริการ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาเอาเนี่ย
seventy-one hour.
กินน้ำทะเลเถอะ
On the benzine, minute, non.
<laughs>
ก็
อืม
เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องตอนร้อยก็ได้
อ่า
Au benzine.
ถ่ายตอนร้อย
นี่
อือฮึ
ชั่วโมง
แก๊สโซฮอลเก้าห้าตลอดเลย
แก๊สโซฮอล์ เก้าห้าได้เหมือนกันใช่
แล้ว
แก๊สโซฮอลเก้า
ไหม?
Gazole?
ห้า
นี่ได้ ด้วย
Non, c'est แก๊สโซฮอล์ เก้าห้า c'est différent.
แล้ว เวลา service ถ่ายมันเครื่องเขาจะทำไงเนี่ย
Hein?
เดี๋ยวผมให้เบอร์นั่นเขามา service เอง
เบอร์ที่ไหนอะ
C'est quatre-vingt-quinze, hein, c'est ça?
ไอ้ กลุ่มที่เขามาดูแลกลุ่มเฮียเลยอ้วนอยู่
อยู่ไหนอะเขาอยู่ที่นี่อะ
อยู่ที่แถวๆเนี้ย
อ
วิ่งเขารับ
อ๋อ
วิ่งทั่วหมด
ืม
ก็เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง
โอเค
อืมไส้กรองหัวเทียน
On peut demander.
อ่า
You have question?
น้ำมันเครื่อง
Hein?
น้ำมันเครื่องนี่
จัดการ
ให้ใช้ของยามาฮ่าแท้
Et comment, comment on décharge? Pour décharger?
อา
นะ
อย่างที่ บอกมีปัญหา
Décharger comment?
อะไรโทร
Pour enlever le remorque?
อืม
พี่เล็กโทรมาหาผม
ค่ะได้
อืม
อ่าปรึกษาอยากรู้อะไรแก้ปัญหาไงก็โทรมา
แล้ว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 เวลาที่เราจะเอาลงจากอันนี้เราทำไงคะ
ก็ถอยลงนะอ่าเดี๋ยวทำให้เขาดูเลยรถลงได้ไหมเนี่ย
ถอย
อยากลงไหม
Faut reculer. Tu peux mettre ça dans l'eau ou pas, non?
เอา เอากระบะมาเลย
ไม่เป็นไร
Reculer dans l'eau, non?
อันนี้ลงน้ำได้อะ
ได้ได้
ได้เลยได้
เอาเอาเอากระบะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระบะเขาอะเดี๋ยวถอยเลยตรงไหนถอยได้
มีมีรถไหมเกี่ยวลงไหม
จิเปอร์ มีมีนี่ไงคะ
อ่าอันนี้เป็น four wheel ป่ะ
มีมีโอเค
ฮะ
ไม่ใช่ four wheel ธรรมดา
ลำบาก
Non, ça va, ça va. นิดหน่อย of the
แข็ง
staff, staff, staff,
อ๋อ ไม่มีลูกน้อง
staff. Hein?
ไม่ใช่ four wheel ลำบาก
Hmm?
มัน
อื ม
Ouais, on peut le mettre à la main et, hein?
มันต้องลงไปลึกนะ มันต้องลงไปลึก
No.